สวัสดีครับวันนี้จะมา การสร้างเสียงที่เป็น ให้เป็นจะเป็นลิขสิทธิ์ไม่ให้เป็น ให้เป็นเสียงของเรานะครับ ทำจาก CapCut นะครับ ตอนนี้เข้าไปใน CapCut นะครับ เสร็จแล้วก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ สมมติเราจะเอา นี่นะครับตัวนี้นะครับ ภาพนี้ แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับ กดเพิ่มเข้าไป เพิ่มหนึ่งแล้วนะครับโอเค เสร็จแล้วเราจะเอาเสียงนะครับ TikTok เรา search เอานะครับ เรา search เอาก่อนแมว แมว แมวนอนหงายใช่ไหมครับนี่ครับ
ง่วงมาก ง่วงไม่ไหว ต่อสู้กับหนังตาตัวเอง
สมมติจะเอาเสียงนี้นะครับ
ใครมาโอ้
แล้วก็กดค้างไว้ครับ
ไม่มีสักคน ง่วงจนตาลายไปหมดแล้ว
ค้างไว้ กดค้างไว้แล้วก็แตะโหลดก่อนนะครับโหลด
นอนไม่หลับ นอนไม่ได้เลย
เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวจะลองนับแกะ
เสร็จแล้วก็ปัดออกได้เลยครับ มาที่ CapCut เหมือนเดิม เพิ่มเสียง เพิ่มเสียง มาที่เสียงนะครับกดที่เสียง เสร็จแล้วมาปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่สองนะครับ มา แยกเสียงออกจากวิดีโอ ที่นี่ที่เราโหลดมานะครับมันอยู่ในนี้ แล้วก็เพิ่มเข้าไป แยกเสียงนี้อยู่นี้นะครับเสียงแยกมาแล้ว ได้แค่เสียงกดบวกไปครับ เข้ามาแล้วสมมติสมมติสมมติว่าลองเล่นนะครับ
ไม่ไหว ต่อสู้กับหนังตาตัวเองใครมาโอ้ไม่มีสักคนง่วงจนตาลายไปหมดแล้ว
นี่ครับ อันนี้เสร็จแล้ว เราตัดตัดออกนะครับลบออก แยกเสียงออกนะครับ แยก ก็ลบตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นนันเสร็จนะครับ ลองดูครับ
ง่วงมาก ง่วงไม่ไหว ต่อสู้กับหนังตาตัวเองใครมาโอ้
อันนี้เรียบร้อย แล้วก็นำออกเลยครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้เสียงเสร็จสิ้น เราจะได้เสียงต้นฉบับเรานะครับ ปัดออกไปนะครับตอนนี้ เราก็จะมาดูที่โฟโต้เรานะครับ อย่างนี้นะครับ
ง่วงมาก
ได้แล้วนะครับ
ง่วงไม่ไหว
นี่ครับ ต้นฉบับเราได้แล้ว
ต่อสู้กับหนังตาตัวเองใคร
โอเคครับสวัสดีครับ